สวัสดีครับ FC ช่องนักพัฒชาแนลและ FC นันทวันภาพยนตร์นะครับ ดูท้องฟ้านะครับ มืดครับมืด วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ตามนันทวันนะครับ ก็พิกัด วันนี้ก็อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ดูคุณยายเขาข้ามถนนนะครับ รถก็มากระชั้นชิดเขาก็ข้ามเขาจะรีบไปไหนนะ ก็ พิกัดก็อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วัดฉนวนใน วัดสนวนในสอเสือนะครับ วัดสนวนใน วัดสนวนใน <laughs> วัดสนวนในนะครับ ตำบลสนวนอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ รอเรือผมไม่ค่อย ชัดเจนนะครับ ก็ห้วยราชนะครับห้วยราชเนาะ ตำบลฉนวนอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ งานแก้บนนะครับ ก็จริงๆงานเขามีตั้งแต่เมื่อคืนนะแต่เมื่อคืนผมไปหน่วยD955นะครับ ที่บ้านโนนไม่ใช่บ้านโนนโทษที ที่บ้านไกลเสนียดนะครับ ที่บ้านไกลเสนียดตำบลหนองบัวอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ไปที่นั่น แล้วกลับมาก็นอนไม่เต็มที่นะครับ กลับมาถึงบ้านดึกๆก็ ตัดต่อคลิปแล้วก็ หลับคาโทรศัพท์ก็มีครับ นอนไม่เต็มอิ่มครับเพราะว่าต้องตื่นมาทำงาน คือผมมีงานประจำอยู่แล้วเนาะผมไม่ได้ทำยูทูบเบอร์อย่างเดียวครับ ยูทูบเบอร์เป็น อาชีพเป็นงานเสริมนะครับ เป็นงานเสริมเนาะ ใจรักถ้าใจไม่รักทำไม่ได้นะครับ จริงๆ ถ้าใจไม่รักทำไม่ได้ ต้องใจรักจริงๆนะครับ เริ่มแรกเลยกว่าจะผ่านด่านได้นะครับ ใช้เวลาเกือบปีนะครับ ถึงผ่านกฎของ YouTube บางคนอย่าว่าแต่เกือบปีเลยครับ ร่วม2 ปี ถึงผ่านกฎของ YouTube นะครับ ตรงนี้เขาทำถนนนะเขาทำถนน เขาก็จะปิดให้ใช้ทางข้างเดียว มันก็จะ ติดรถ นะครับเนี่ย คือเราต้องหลบหรือยังไง เราต้องหลบ ใช้ทางเบี่ยงนะครับ ก็พรุ่งนี้ คงไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็จะดูคลิปที่มันมีคลิปที่ผมเก็บไว้นะครับ คลิปที่ยังไม่ได้คือลงไม่หมดนะครับ ก็เก็บไว้เวลาไม่มีงานหรือว่าเวลาเราไม่ได้ติดตามงาน ก็จะเอาคลิปนั้นมาลงนะครับ มาลงให้ชมกัน ก็มีวันที่เท่าไหร่ครับ3 วันหรือกี่วันที่สระแก้วอะครับ แต่ไม่ได้ไปนะครับ มันไกลขนาดนั้นใครจะไปอะครับ ค่าน้ำมันโอ้จะเป็นเงินเท่าไหร่ล่ะครับ ก็คงไม่ได้ไปเนาะ ช่วงที่ไม่ได้ไปก็คงเอาคลิปที่เก็บไว้ในกลุ่มอะครับ มาอัพ มา อะไรให้ท่านชมเนาะ ชมย้อนหลังอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า คือช่องมันต้องมีคลิปลงนะครับ ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆนะ FC ก็จะหายหมดนะครับ แล้ว YouTube ก็อาจจะมองว่าช่องเราเป็นช่องตายอะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือนไม่มีการเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยครับ มันต้องมีคลิปลงนะครับ แต่ถ้าไม่มีจริงๆ คือจริงๆแล้วผมก็ทำรถแห่ด้วยเนาะทำรถแห่ คือก่อนหน้านี้บอกเลยครับ ช่องผมเริ่มจากการทำเกษตรมาก่อนนะครับ ทำเกษตรแล้วก็ได้มา ทำหนังนันทวันนะครับ ก็ในส่วนของถ้าไม่มีงานจริงๆก็อาจจะได้ถ่ายเกษตร ให้ชม ยังไงก็ ขอความอนุเคราะห์นะครับ ดู <laughs> อย่าทิ้งกัน ขอว่าอย่าทิ้งกันเนาะก็ ยังไงก็เข้ามากดติดตามให้แล้ว หรือว่า มาเป็น FC ช่องนักพัฒน์แล้วก็ เพราะงานเขาคงไม่ได้มีทุกวันถูกต้องไหมครับ ก็อาจจะให้ดูคลิปอย่างอื่นไปอย่างเงี้ยครับ หรือว่า คลิปที่เก็บไว้ตั้งแต่เริ่มถ่ายมาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็คงไม่นานขนาดนั้น เพราะบางที memory เต็มเราก็ลบทิ้งนะครับก็ อย่างงานหนึ่งผมไปถ่ายเนี่ย ผมก็จะพยายามถ่ายให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ครับ แต่ทีนี้การลง ผมค่อนข้างจะลงเยอะลงคลิปเยอะนะครับ ผมถ่ายงานหนึ่งผมจะลงเป็น10กว่าคลิป20คลิปก็ยังมีเลย แต่เพื่อนเขา เพื่อนบางช่องเขาไม่ลงเยอะขนาดนี้นะครับเขา จะสต็อกคลิปไว้ก็คือเขาจะลงวันละ 3-4 คลิปอย่างเงี้ย เขาก็สต็อกไว้เวลาไม่มีงานเขาก็มีคลิปลงอย่างของผมลงแบบ ลงไม่บรรยะบรรยังอย่างเงี้ยครับพอคลิปหมดก็อ้าว ไม่มีงานแล้วเอาคลิปตรงไหนมาลง ก็หลังๆมาก็เก็บสักโอ้โห โอ้โหสวนนี้ปลูกมะพร้าวน้ำหอมเยอะมากเลยครับ เนี่ยผมสนใจการเกษตรนะโอ้โหมะพร้าวน้ำหอมเขาเยอะมากเลยครับเขายกล่องด้วย โอ้แต่ลูกเล็กมากเลยลูกเล็กอะครับมะพร้าวอะไรลูกเล็กจัง มันไม่สวยนะครับลูกมันก็เลยเล็ก <laughs> มาที่เรื่องของเรา ก็อาจจะเป็น แต่ผมลงไม่หมดอย่างเมื่อคืนที่ผมถ่ายบ้าน ไกลเสนียดผมก็ลงไม่หมดนะครับเพราะบางที การอัพคลิปก็มีปัญหาเนาะข้อจำกัดของอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับ ก็ลงไม่หมด ก็ลงไม่หมดก็ไม่เป็นไรก็เก็บสต็อกไว้อะครับเวลาไม่มีคลิปเวลาไม่ได้ไปถ่ายทำนันทวันเราก็เอาคลิปตรงนั้นมาลงให้ท่านผู้ชมไม่ได้ลืมกันเนาะ ไม่ได้ทิ้งช่องกันไปไหน คือยังอยู่
อีก 500 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 2378
ใน เป็นFC หรือว่าเป็น ขวัญใจของนันทวันช่องนักพัฒน์ชาแนลกันอยู่นะครับประมาณนี้เนาะ ตรงนี้เขาทำถนนนะครับมันก็เป็นทางเบี่ยง ให้เราใช้ครับ บุรีรัมย์ จุดที่จะไปบอกเลยครับเป็น100 กิโล นะฮะ แต่ไปหลายครั้งอยู่แต่ว่าอันนี้พูดถึงระยะทางเนาะ ระยะทางมันไกลครับ เมื่อกี้เขาบอกให้เลี้ยวไหนนะ เลี้ยวขวาวะ มันจะคุยเลี้ยวขวาจริง เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 2378
ตอนนี้ผมก็จะเข้าเลี้ยวขวาไปเขตอำเภอสตึกนะครับอ๋อมาทะลุตรงนี้ รถเยอะ
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลข 2378 อีก 1.5 กิโลเมตร
ก็เดี๋ยวยังไงเจอกันที่หน้างานนะครับ มันอันตรายนะครับ ขับรถ คือตอนนี้ผมเข้าสู่ถนนใหญ่แล้วไง ตอนแรกก็ตอนก่อนหน้านี้ก็จะถนนที่เป็นถนนไม่ค่อยมีรถนะครับ ตอนนี้ถนนมันเป็น ถนนหลวงถนนสายหลักรถมันเยอะมันอันตรายนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกันนะครับ ฝากกดติดตามด้วยสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับ ผมขอบคุณครับสวัสดีครับ